สร้างความกล้าเอาชนะความกลัวด้วยการสะกดจิตบำบัดครับ เชื่อหรือไม่ครับ โอมทำหลักสูตรเกี่ยวเรื่องของการสะกดจิตบำบัดครับเพื่อช่วยให้คนหลาย ๆ คนนั้นได้ก้าวข้ามอุปสรรคของความกลัวที่มันฉุดรั้งชีวิตเราไว้ คุณรู้ไหมว่าชีวิตของคนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ไปอยู่ในจุดที่เขาอยากจะอยู่จริงเพราะความกลัว และจริงๆความกลัวมันอยู่คู่กับมนุษย์กันมานานแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราปล่อยให้มันเขมือบหัวเราเนี่ยหมดสิทธิ์เลยครับที่เราจะได้ใช้ชีวิตที่เรารัก อิสรภาพ ความมั่นใจหรือการเป็นตัวตนของเราจริงๆ มันจะไม่เกิดขึ้นเลยครับ ถ้าคุณบริหารจัดการความกลัวไม่ได้ครับ มากไปกว่านั้นครับ บางคนเจอความกลัวที่มันหนักมากๆที่เราเรียกกันว่า phobia ครับ สิ่งเหล่านี้มันเริ่มกลายเป็นอุปสรรคกับชีวิตคนครับ แล้วคุณรู้หรือไม่ครับว่า scenario เหล่านี้หรือปัญหาเหล่านี้เป็นโจทย์หลักเลยครับที่โอมได้เข้ามาช่วยคนหลาย ๆ คนให้เขามีอาการที่ดีขึ้น ยังมีเคสเคสหนึ่งครับในไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผมได้ทำการสอนหลักสูตรนี้ไป และช่วยคนหนึ่งคนที่กำลังกลัวงูอยู่ กลายเป็นเห็นงูแล้วรู้สึกน่ารักได้ครับ บางครั้งไอ้พวกอารมณ์ลบเหล่านี้มันไม่ได้หลุดไปง่าย ๆ จากการที่เราแบบนั่งฟังคลิปหรือว่าอ่านหนังสือหรือเข้าสัมมนาที่พัฒนาแค่แนวคิด แต่คุณต้องการกระบวนการที่มืออาชีพมากๆ เช่นการสะกดจิตบำบัดครับ ที่มันสามารถผ่าตัดจิตใต้สำนึกเปิดออกมา และทำให้คุณนั้นได้เข้าใจจริงๆว่ามันสามารถลงไปเคลียร์สิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในได้ ซึ่งคุณรู้หรือไม่ครับว่าใน 2 วันที่โอม training เนี่ยถ้าคุณได้เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันวันแรกเราจะได้เรียนรู้ทฤษฎีครับตั้งแต่ทฤษฎีสมองนะครับวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังนะครับอารมณ์ของพวกเรานะครับรวมไปถึงกระบวนการและวิธีการการสะกดจิตบำบัดแบบมืออาชีพครับเพราะหลักสูตรที่โอมกำลังนำส่งให้คุณนะครับเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองในมาตรฐานสากลหรือ International Hypnosis Association ครับตัวโอมเองนะครับก็เป็นโค้ชแล้วก็เทรนเนอร์ที่ทำในด้านการพัฒนาบุคลากรมาหลายหมื่นชีวิตครับและดูแลทั้งองค์กรนะครับมามากกว่า 500 องค์กรครับดังนั้นนะครับโอมอยากให้คุณมั่นใจครับว่าใน 2 วันถ้าคุณได้มาเรียนรู้กับโอมนะครับคุณจะเห็นภาพตัวเองเป็นคนที่สามารถสะกดจิตบำบัดตัวเองและคนรอบข้างได้ครับไม่เชื่อลองฟังเสียงของคนเหล่านี้ที่มาเรียนกับโอมดูสิครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจมาเรียน เราก็มองว่าปัญหาที่เรามีอยู่เราอยากเคลียร์ออก พอเราเคลียร์ออกแล้วเราไปเติมของใหม่แล้วพอเราล้นเราก็จะไปผ่องถ่ายให้กับทีมงานของเราได้
ปกติเราจะรู้แค่ว่าฉันแค่โกรธนะเจ็บใจนะแต่เราไม่รู้ว่าระดับของความโกรธนั้นมันระดับไหนเราไม่รู้ว่าต้นตอของมันอยู่ตรงไหนเราแก้ไม่ตรงจุดแต่พอเรารู้มันทำให้เราแก้ตรงจุดตรงประเด็นแล้วมันก็ง่าย
สำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองนะ อันดับแรกมันก็ต้องเปิดใจก่อน เปิดใจเข้ามาเรียนรู้ก่อน เปิดใจเข้ามาเรียนรู้แล้วมันก็เหมือนเราสามารถต่อยอดนะ หยิบอะไรต่างๆเนี่ยกลับไปใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เหมาะสำหรับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยนะ
เรียนได้ทุกคนนะ จะมีปัญหาไม่มีปัญหา อยากจะพัฒนาชีวิตตัวเองเพิ่มมากขึ้น พี่ว่ามันนว่ามันเรียนได้หมดเลยค่ะ
ถ้าเราเป็นมนุษย์อะมัน <laughs> คือมันเหมาะกับทุกคนจริงๆเพราะว่าปัญหาหลักๆแล้วปัญหามันไม่ได้เกิดจากผู้อื่นนะปัญหามันเกิดจากตัวเราเองอะถ้าเราแค่เคลียร์ตัวเองอะมันเท่ากับว่าเราก็จะอยู่แบบเรามีความสุขมากขึ้น
ลองให้โอกาสตัวเองมาศึกษามิติใหม่ๆครับของการอ่านจิตใต้สำนึกตัวเองงั้นถ้าคุณพร้อมนะครับที่อยากจะเป็นคนที่ปล่อยวางความกลัวเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่เก่งมากยิ่งขึ้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญครับมีความสุขมากยิ่งขึ้นกด ลิงก์ลงทะเบียนตอนนี้ตรงนี้เลยครับ แล้วโอมสัญญาว่าชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมครับ